สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่าน รูปที่อยู่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อของ ครูบาศรีวิชัยนะครับ ครูบาศรีวิชัย นะครับ แห่ง วัด บ้านปางนะครับวัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัด Lamphun นะครับ เป็นพระ รูปเป็นรูปนะครับเป็นรูปหล่อ เนื้อทองแดง ลมดำนะครับ เนื้อทองแดง ลมดำ ขนาดความสูงประมาณ 2.2 เซนติเมตรนะครับ 2.2 เซนติเมตร ใต้ฐาน พระนะครับ ใต้ฐานรูปหล่อนี้จะมี ตัวยันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ใกล้ใกล้เคียงเลยนะครับใกล้ชิดเลยนะครับ ด้านล่างจะมี อักษรบอกไว้ว่า ครูบา ศรีวิชัยนะครับ จะให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีคำบอกว่า วัดบ้านปาง อำเภอลี้ จังหวัด Lamphun นะครับเดี๋ยวผมจะดูด้านข้างนะครับ ครับจะเขียนว่าวัดบ้านปางนะครับเห็นไหมครับ วัดบ้านปาง นะครับ อำเภอลี้ นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะไปคิดว่า จังหวัด Lamphun นะครับ จังหวัด Lamphun ใต้ฐานนะครับจะดูใต้ฐานเลยนะครับ ใต้ฐานจะมีตัวยันนะครับ พระครูบาศรีวิชัยที่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับนะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้สร้างคุณอเนกอนันต์แก่ พระพุทธศาสนาทางภาคเหนือนะครับนะแต่ท่านได้บำรุงวัดวาอาราม ทางภาคเหนือนะจำนวน หลายวัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่ ทำโครงการสร้าง ทางขึ้น ขึ้นทาง ขึ้น ดอยอะไร ดอยสุเทพนะครับดอยสุเทพนะครับนะท่านเป็นผู้ ริเริ่ม ทำทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ นะครับ ประชาชน ชาวเหนือ นะครับทางภาคเหนือนี่ นับถือท่านเป็นจำนวนมากนะเขา ศรัทธาแล้วก็ เคารพนับถือท่านเป็นจำนวนมากนะครับ ผมขอจบ การบรรยาย ครูบาศรีวิชัยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอท่าน ผู้ชม มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในการค้าการขายนะครับ สวัสดีครับ